ข้าว สวัสดีจ้าพี่น้อง มา เช้านี้น้องบีได้ต้มเส้นมาฝากพี่น้อง ต้มเส้น ต้มเส้น มากินต้มเส้นนำกันพี่น้อง เห็นบ่ อ่ะ ขากล้องน้องบีก็ยังว่าปกติ แล้วสิกินหยัง สิไปซอยงานเพิ่นคือเก่าพี่น้อง แม่เอาห่อข้าวไปให้พ่ออยู่ พ่อเขามามื้อเช้ามื้อคืนเพิ่นก็เขามาสวด มื้อแลงสวดอภิธรรม ขออภัยเสียงน้องบีเด้อ นี่ เดี๋ยวสดฮ้อนๆ ต้มเส้นโครงไก่ โครงไก่เลือดไก่ ก็ยัง
ช้อนในกระเป๋า
ทั้งเลือดไก่ทั้งโครงไก่ ก็อยากซดฮ้อนๆ พี่น้อง ก็อยากซดฮ้อนๆ จะได้กินยา หนังไก่ ผักที่ใส่ ใส่แต่ใบฉ่าย น้องบีจะเน้นเป็นเลือดไก่เด้อ เพราะว่ามักกินเลือดไก่ นิ่มๆ ขากล้องมันขึ้นบ่ได้อีกพี่น้อง ขากล้องน้องบีมันพัง เสียงอาจจะมาหมืบๆ จักหน่อย แล้วก็บ่เป็นหยัง ใส่กระเทียมเจียวเข้าไป หอมกระเทียมเจียว เด็กน้อยก็กินอยู่ข้างนอก พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน มันลมน้องบีบ่อยากออกไป สิหาแนวมาฮองกระดูกกันเลย บ่มีถุง รสน้องบีกินควาย แบบจัดนิดนึง อยากให้มันโล่งอ่ะ กินเผ็ดๆจังหน่อย หนังข้อไก่เน้นๆเลย ขออนุญาตใส่มือ แม่ค้าใส่เสน่ห์บ่ แม่ค้าบีใส่เสน่ห์ มักมักบางหนังข้อไก่มันพี่น้อง บางเทื่อซื้อมาทอดกินพร้อมจ้ะ มาก่อน ต้มเส้นเลือดไก่เน้นๆเนาะพี่น้อง ฉันซื้อเพิ่นถุง 30 กะหลายคน อันนี้โครงไก่โล 23 บาท เลือดไก่ก้อน 10 แล้วกะน้องบีเอาวุ้นเส้นมาถุงหนึ่ง 20 บาท บาทเฮา ขึ้นฉ่ายอยู่ 10 บาท บ่พอร้อย ต้มเส้นหม้อเนี่ย งบไม่ถึงร้อย กินได้หมดเฮือน ลูกน้องบีมักกิน เฮ็ดให้เขากิน เด้งๆ เลือดไก่เน้นๆ ฮอดเดือนเกิดยามใดไข่ยามนั้น ปีกายกับไข่ใส่วันเกิด ทุกเที่ยวเลยน้องบี แซ่บ แต่ผักขึ้นฉ่ายมันก็สิโล่งดีจักหน่อย แซ่บพี่น้อง ไป มื้อนี้ขอตัวไปก่อน ครับ สวัสดีจ้า